สวัสดีค่ะ Boomy Boom นะคะ วันนี้นะคะมาเที่ยวบ้านเพื่อนที่เขาฉกรรจ์นะคะ วันนี้เราก็จะมาเก็บมะนาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูมะนาวกันนะคะว่าเยอะแค่ไหนนะคะเท่าที่เห็นนี่ก็คือลูกดกมากค่ะ ดูค่ะดูนี่ค่ะ ลูกเยอะมากนะคะ มาเก็บมะนาวกันค่ะวันนี้นะคะ วันนี้เป็นสาวชาวสวนนะคะ เห็นไหมมีหมวกด้วยนะ <laughs> มีถุงมาใส่มะนาวด้วยนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเก็บมะนาวยังไงเนาะโอเคค่ะ กลับกล้องก่อน นี่นะคะ เราก็จะมาเก็บมะนาวนะคะ มะนาวเยอะมากนะคะ เราจะเก็บไปทำเค้กนะคะ เยอะมากโอ้ยดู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 ให้ดูนะคะ มาเก็บมะนาวเองนะคะ วันนี้นะคะ ที่บ้านเพื่อนลูกใหญ่มากนะ อันนี้ก็จะเป็นสวนมีทุกอย่างเลยนะคะ มีน้อยนา มีมะละกอนะคะ มีกล้วยด้วยนะคะ ดูลูกมะนาวนะคะ มาเก็บมะนาวค่ะวันนี้ค่ะ โอ้นี่เป็นพวงเลยเห็นไหมเป็นพวงเลย ใช่ไหมกิฟ <laughs> สาวน้อย อันนี้ลูกสาวค่ะ ลูกสาว ลูกสาวที่น่ารักนะคะ โอ้ย เดี๋ยวเราก็จะเด็ดแล้วนะคะ ขอเด็ดเลยนะ อันนี้มันได้แล้วใช่ไหมในอย่างเนี้ย เก็บเลยนะ ได้ไหมเนี่ย ใช่ไหม เก็บแล้วนะ เก็บแล้วนะคะ นี่ นี่ก็อีกลูกหนึ่งนะคะ เก็บเลยค่ะ อึ๊บ นะ นี่ นี่ก็เก็บเลยนะคะ เอาลูกใหญ่ๆมันก็น่าจะได้หมดแล้วเนาะ พูดถึงอะเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็มาเก็บนี่อีกนี่นี่เห็นไหม โอ้ยนี่นี่ลูกใหญ่ลูกใหญ่ค่ะ ลูกใหญ่ เยอะมาก ลูกมะนาวนะคะ โอเค หยิบไปเรื่อยๆเอาใส่ถุงอะลูก ใบเขียวลูกมันก็เขียวบางทีก็จะดูยากนิดนึงนะคะ โอ้ยนู่นน่ะลูกใหญ่มากเลยลูกอยู่ข้างบนเห็นไหมโอ้ลูกเบ้อเร่อเลยมันอยู่สูง มันอยู่สูงลูกใหญ่ เดี๋ยวต้องหาทางเอา <laughs> เดี๋ยวหาทางเอาก่อนนะคะ ลูกใหญ่มาก พริกก็มีต้นพริกก็มี โอ้นี่ลูกนี้ลูกนี้ ลูกนี้ก็ลูกใหญ่นะเห็นไหมคะเนี่ย ลูกใหญ่มากโอ้นี่เห็นค่ะ เห็นไหมคะ ลูกใหญ่ ใหญ่มากๆ ลูกใหญ่มากๆอ๋อนี่ก็ลูกใหญ่เห็นไหมนี่ ลูกใหญ่อึ๊บ นี่ลูกใหญ่ อันนี้ก็ได้แล้วเนี่ย เก็บ เก็บมะนาว โอ้ยดกมากเลย มะนาวเยอะมากเลยแก
นั่งเหงาอยู่คนเดียวน่ะ
ใคร
แองเจล่า
แองเจล่ามาดูมะนาวไหมคะ
แองเจล่าแม่เรียก
แองเจล่ามาเอามะนาวเร็วมาเก็บมะนาวเร็ว
มานี่ลูกเดินมานี่
เดินมาเดินมาเก็บมะนาว
ไปรับน้องนี่หนู น้องไม่กล้ามา
โอเคนะคะ มะนาวมะนาว อันนี้ก็ดอกกระเจียวนะคะเพื่อนๆค่ะ ดอกกระเจียวนะคะสวยงามนะคะถ้าทานได้ทานกินได้ด้วยเนาะติ๊กเนาะ
กินได้
เออเนี่ยเนี่ยคือต้นกระเจียวนะคะ
แต่ไม่ค่อยกินหรอกเพราะมันสุก
เดี๋ยวนี้ มองไม่ไม่มันไม่ค่อยมีแล้วเนาะ
มันแก่
แต่ก่อนอยู่ป่าเต็มเนาะ
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่มีแล้วอันนี้ของบ้านเพื่อนนะคะเพื่อนเอามาเพื่อนเอามาเอ่อปลูกไว้ที่บ้านนะคะ เนี่ยดอกกระเจียวเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ อันนั้นเพื่อนสาวนะคะ <laughs> หายหาย
ผักหวานอันนี้ผักหวาน
ผักหวานนี่ผักหวานอ่ะนี่ก็ต้นผักหวานใช่ไหมเนี่ย
ต้นผักหวานแต่ยอดมันไม่มีแล้ว
เออ โอ้ยมีอยู่
ปกติมันจะแตกเยอะ
นี่ไงนี่ไง อันนี้คือยอดผักหวานนะคะเราก็จะเก็บผักหวานไปแกงไปแกงหน่อไม้นะคะนี่ค่ะ นี่คือยอดผักหวาน มีอยู่นะเนี่ยติ๊กเนี่ยยอดมันเนี่ย เออ นี่นะคะ อ๋อมีผักหวานปลูกด้วยปลูกในบ้านเลยนะเนี่ย มียอดผักหวานด้วย แล้วก็หาเก็บ ผักหวาน นะจะไปใส่แกงหน่อไม้นะคะ เก็บผักหวานไปใส่แกงหน่อไม้ อืม ต้นผักหวาน
<laughs>
อ๋อ
ยืนอยู่นะ
อ๋อแม่ แม่หนูมาเก็บผักหวานนะคะอันนี้ต้องขออนุญาตแม่ก่อนนะคะเพราะว่าแม่แม่เป็นคนปลูกนี่ค่ะอันนี้คือยอดผักหวาน
เอ้ยจิ๊บไปเก็บผ้า
ไปเก็บผ้าดิติ๊กติ๊กแกไปเก็บผ้าก่อนมันจะไม่ทันนะมันลงเม็ดแล้วนะ นี่ยอดผักหวานนะคะ นี่ค่ะแล้วก็เก็บมาเลยนะคะ ไปเร็วๆไปเร็วๆนี่ค่ะอุ้ยนี่ยอดผักหวานเห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ยอดผักหวานนะคะจริงๆเป็นผักหวานป่านะแต่ทีนี้ว่าเพื่อนเขามาปลูกที่บ้านมันก็เป็นผักหวานบ้านไปนะคะ นี่นะคะ เราก็จะไปใส่แกงหน่อไม้กันนะคะจะไปทำแกงหน่อไม้กันนะคะวันนี้ โอ้ยเยอะมาก ยอดงามงามนะคะ อันนี้มัน มันแก่หรือว่ามันยังไงเนี่ยมันกินได้อยู่ไหมเนี่ย กลัวมันจะแก่แล้วก็ไม่ ไม่เอาเยอะแล้วก็เอาที่มันอ่อนๆนะคะ นี่ค่ะ อ๋อนี่ค่ะ ผักหวานนะคะ เก็บ เก็บผักหวานนะคะ อืม ยอดเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆอึ๊บ เราก็เก็บเอาแบบนี้นะคะ นี่ โอ้เยอะต้นนี้เยอะนะคะ ผักหวาน ผักหวานป่า มีอีกไหม ขออนุญาตนะคะแม่ <laughs> แม่เป็นคนปลูก เราขออนุญาตคุณแม่เพื่อที่จะมา นี่นะ ขออนุญาตเก็บผักหวานแม่นะคะ โอเคนะคะ แล้วก็นี่มาอีกฝั่งหนึ่ง นี่อันนี้ก็ยอดนะคะ ยอดผักหวาน นะ นี่นะคะ เขาเรียกผักอีตู ก็คือใบแมงลักของเรานะคะ <laughs> พอแล้วมั้งติ๊ก เยอะแล้วนะเนี่ย
อืมอืม เตะตู้ไปกินไปเลย
นะ ผักเยอะมาก นี่เลยนะคะ ผักบ้านเรานะคะ ผักสวนครัวนะคะ ปลอดสารนะคะ อร่อยนะคะ ปลอดสาร
นี่
ใส่ถุง
ใส่ถุงใหญ่เนาะ
ถุงใหญ่ก็ได้ไม่เป็นไร
อืม เออ
เออ พอแล้ว เยอะแล้ว
โอเค
โอเค
ไป
ปลอดสาร ไป ให้ดูบรรยากาศรอบๆ มีนี่ด้วย ต้นหอม ปลูกต้นหอมด้วยนะคะ
เขาจะมี
อันนี้ต้นหอม อ้อยเนียนนะคะ นี่อ้อยเนียน อ้อยเนียนนะคะ โอ้ร้อนเนาะ
ตะไคร้
อันนี้ตะไคร้ นะ โอเค อันนี้ก็มะนาวใช่ไหมเนี่ย
มะนาว
มะนาว หรือมะกรูด
มะนาว
เนาะ โอเค โอ้
มีขึ้นอู้
บรรยากาศรอบๆนะคะ บรรยากาศรอบๆบ้านเพื่อนสาวนะคะ
ย้อนมากเลย
นี่เลยค่ะ ร้อนมากมาก นะ
มาดูดอกบัวเจ๊
มีดอกไม้คาดหู <laughs>